อ่าฟุกอิดครับสวัสดีครับวันนี้อยู่ในช่วงของ Fishing Gear วันนี้มาลงทะเลกันอีกแล้วนะครับ วันนี้พกรอก Bison มาเห็นไหม นี่นะฮะ Bison Squid ชื่อบอกอยู่แล้วนะเป็นรอกตกหมึกนะ Bison Squid เอามาดูรูปทรงกันก่อนนะครับรูปทรงสวยงามนะครับเป็นสีดำตัดกับสีฟ้า anodize อย่างสวยเลย ตัวเรือนเนี่ยตัวรอกเนี่ยเป็นกราไฟต์นะครับแต่ส่วน spool นี่เป็นอลูมิเนียม anodize นะครับแล้วก็มา พร้อมกับเขาเรียกแขนคู่นะครับตัวนี้แขนคู่จะได้เดี๋ยวผมจะมาบอกว่าทำไมถึงต้องเป็นแขนคู่นะครับเอามาดูกันก่อนสเปคตัวนี้นะฮะรุ่นเบอร์ สองพันห้า S นะครับน่าจะมาจาก Shallow นะครับ Shallow Spool แล้วก็ H นี่น่าจะมาจาก High Speed แล้วก็ ดี เอช นี่น่าจะมาจากคำว่า Double Hand แขนคู่นี่เองแขนคู่ นะครับรอบนะครับ ห้าจุดแปด ก็ถือว่าเป็นที่รอบที่สูงพอสมควรเลยนะครับเพราะรอกสปินทั่วไปก็จะอยู่ประมาณสักรอบสักสี่กว่าหรือไม่เกินห้าอะไรประมาณอย่างนี้นะครับใส่ พี อี ศูนย์จุดหก ได้สองร้อยเมตร ศูนย์จุดแปด ได้หนึ่งร้อยเก้าสิบเมตรนะครับแล้วก็ พี อี พี อี หนึ่ง ได้หนึ่งร้อยสี่สิบเมตรนะครับแล้วก็มีนี่นะฮะแปดบวกหนึ่ง ball bearing ก็คือลูกปืนแปดบวกหนึ่งเลย นะฮะก็ราคาก็แค่หลักร้อยเองด้วยเดี๋ยวมาดูกันนะครับไอ้เจ้า double hand เนี่ยมันมีดียังไงตัวเนี้ยมันลดอาการเหวี่ยงอาการเหวี่ยงหมายถึงว่าอาการแบบเวลาเราแขนเราเหวี่ยงเนี่ยแล้ว spool มาสะบัดแล้ว spool เนี่ย หน้ารอกเนี่ยมันมันปิดอย่างนี้นะครับทำให้มีแรงกระชากแล้วก็สายขาดได้แต่ตัวเนี้ยจะลดอาการตัวนี้นะครับและที่สำคัญตัวนี้เป็นแขนแบบเกลียวนะครับแล้วก็นี่นะฮะมันพับได้ด้วยนะครับคลายมาแล้วพับได้ด้วยตัวนี้เป็นแขนเกลียวนะฮะ นี่นะฮะอ่ะเดี๋ยวลองหวดส่งเหยื่อกันเลยดีกว่าวันนี้มาตกหมึกนะฮะ อยู่ที่ทะเลระยองอ่าวมะขามป้อมนะครับเนี่ยนะฮะ จริงๆแล้วไอ้ double hand แบบเนี้ยมัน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 เหมาะกับการตีเหยื่อปลอมด้วยนะฮะ ทำมาเพื่อช่วยลดเขาเรียกว่าอาการสะบัดถ้ารอกแขนเดี่ยวเวลาตีสะบัดปุ๊บหน้ารอกปิดโป๊ะ สายขาดได้ขณะตีนะฮะ วันนี้ถ้าโชคดีก็จะได้เห็นหมึกกันด้วยนะครับ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วครับ โอ้ย Bison Squid วันนี้ ทำงานแล้ว ครับหนวดเดียวด้วยเปล่าไม่รู้นะอันนี้
ยกให้เลยครับ ไม่ใช่นับหนึ่งนะครับ
โอ้โห bison squid มาแล้วมาแล้วมามาดูกันจะชัด อ่ะ นี่นะครับวันนี้ มีหมึกแล้ว
แล้ว
เอาแล้วครับมาแล้วครับนี่
ออกแล้วลังเหรอ
มาแล้วมาแล้วดู ดู ดูดู โอ้โห
แย่มันเล็ก
นี่ เสร็จกันเสร็จกันเลยครับแบบนี้เสร็จกันนะฮะโอ้โหแล้วต้นขี้ดำปีอย่างนี้ โอ้โหโห ตัวนี้ตามมานี่แบบเสร็จเลย เห็นไหมครับนี่อ้าวหลุดพอดีเลยอ่ะให้ดูอย่างนี้แล้วกัน นะ
โอ้อีกตัวนึงอ๋อมันลงมาอยู่ลึกนี่เองมึก
อุ้ยเอาแล้วโอ้ยโอ้ย เฮ้ย โอ้ยดูดิ โอ้ยอยู่ลึกนี่เองใช่ป่ะ โอ้โห อันนี้น้ำก็ประมาณสักเจ็ดแปดเมตรได้ นะฮะ ตัวนี้น่าจะมีน้ำหนักหน่อย แม่ เมื่อกี้ถ่ายรูปให้พี่เล็กอยู่หมึกจับเฉยเลย ลอยละลอยละมาละมาละ มาละมาละมาละ
สองหนวดไม่ใช่อะไร โอ้แต่สวยอยู่
โอ้ยไซส์สวยไซส์สวยไซส์สวย ไซส์สวยเดี๋ยวเปิดหน้ารอกก่อนลืมเปิดหน้ารอก อ่า อ่า มาดูกันนี่นะฮะรอก bison squid เห็นไหมครับ กับผลงานหมึกไซส์สวยเลย เว้ยอุ้ย โอ้โหอุ้ยตัวนี้ โอ้ยอุ้ย
มีเสียง
เปิดแล้วครับ โอ้ย
สู้ไหมเอ่ย
โอ้ยโอ้ยไตหนึ่ง
สวยสวย
โอ้ย
วาง
มา มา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 โอ้ยโอ้โห ยิงเต็มแขน เต็มแขนเลย
แล้วครับ
นะฮะ
แขนขาดไปแล้ว
โอ้โห นี่ฮะ โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวแม่งยิงแบบรุนแรงมากครับ นี่เดี๋ยวพี่เล็กป่ะ นี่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 เห็นไหม เห็นไหมครับ bison squid ครับ อุ้ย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  วิ อย่างนี้ดิเห็นไหม วันนี้ลองมาทิปรันแล้วโอ้มาแล้วมาแล้วนี่ อ่าแล้วครับ ขี้ตรงขี้แตกมาระหว่างทางไปแล้วครับตอนนี้ ขี้แตกไปแล้วกันนะมึงน่ะอย่ามาขี้ใส่กับ ตรงนี้ก็แล้วกัน หอมปากหอมคอกันนะครับวันนี้นะครับกับ BISON squid นะครับนี่นะฮะ bison squid นะครับ อ่ะ เห็นรูปทรงกันแล้วสวยงามขนาดนี้นะ แล้วก็ใช้งานได้จริงด้วยนี่แขนคู่แบบนี้สีสันแบบนี้สเปคก็โอ้โหถือว่าใช้ได้เลยในราคาหลักร้อยนี่ผมว่า เอ่อน่าจะหายากนะรอกราคาหลักร้อยเป็นแบบนี้ใช้ตกหมึกได้แล้วก็ใช้ตีเหยื่อปลอมได้ด้วย นะครับสนใจก็ไปสอบถามได้จากร้านขายอุปกรณ์ตกปลาใกล้ๆบ้านเลย นะ BISON squid มีไซส์เดียวนะราคาหลักร้อยขึ้นให้ดูตรงนี้เลยก็แล้วกันสำหรับราคาแล้วก็สเปค นะครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณวันนี้มาเรือไตหนึ่งนี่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 
สวัสดีครับ
ขอบคุณนะไตหนึ่งพามา เรียกว่าพามาหาผลงานแล้วก็ขอบคุณบริษัท เอ เค เอ็น ด้วย นะฮะเอาใบเอาตัวนี้ BISON squid ตัวนี้มาให้รีวิวแล้วก็ใช้งานจริงกันบนเรือเลย เดี๋ยวครั้งหน้านะครับจะไปรีวิวอุปกรณ์ตกปลาไหนอย่างไรติดตามชมได้ในเพจนะครับใน YouTube แล้วก็ใน TikTok ด้วยนะฮะของฮุกอิด นะครับ ก็ วันนี้ต้องขอลากันไปตรงนี้เลยก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวจะขออนุญาตเจอกันสองสามทีเดี๋ยวเผื่อมีหมึกมาจับ นะครับแล้วก็ลาไปดื้อๆตรงนี้เลย